หลายก็ ไม่อ้อยตาใช่บ่
จะปาก
เราบ่ได้พูดเด้
จอดรถก่อนครับผม เดินทางมา อ่าไร่ ไร่ภาคทองครับภาคทองครับ ทางมา ครับพี่น้องมาเล่นมาเที่ยวครับพี่น้อง ครับรถเรือเต็มเลยมื้อนี้ครับ เรือเต็มเลยทีเดียว กับบรรยากาศที่หนาวครับ หนาว ยินดีต้อนรับประสันครับผมครับ บรรยากาศไร่ภาคทอง ผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบครับมีพนักงาน คอยต้อนรับอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ไร่ภาคทอง มีรูปกวางมีรูป ต้นคริสต์มาสครับ คริสต์มาส ครับผม พนักงานครับ ครับพี่น้อง บริเวณครับ มีจักรยานให้เช่าพร้อมครับมีรถ จักรยานให้เช่า รถจักรยานยนต์ครับ เอ่อรถมอเตอร์ไซค์ครับสามล้อให้เช่าพร้อมครับ บริเวณ งามเลยทีเดียวครับพี่น้อง สวยงามไร่ภาคทอง ไร่ภาคทอง อ่า เหมาะกับบรรยากาศหน้าหนาวแล้วครับพี่น้องครับ มีน้ำตก มีกวาง นี่ครับ น้ำตกก็สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง เหมาะกับบรรยากาศ สวยงามนะครับ บรรยากาศหน้าหนาวครับ หน้าหนาวลมบ่อยๆเลย นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวเริ่มมาหลาย มื้อนี้เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ครับมื้อนี้มื้อวันอาทิตย์ หลาย ครับ ไฮไลท์เพิ่น เกาะ อันนั้นหอไอเฟลบ่ครับหอไอเฟล ครับ ไฮไลท์เพิ่น สวยงามเลยทีเดียวครับ ดอก ทุ่งดอกบูซิบัน การไปที่ตะวันครับพี่น้อง ดอกไม้กำลังสวยเลยทีเดียวครับ มีนักท่องเที่ยวมา มาเที่ยวครับ พาลูกพาหลานมากับครอบครัวพร้อมครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว เหมาะสำหรับพาลูกพาหลานมาเล่นมาเที่ยวครับครับ มาเล่นมาเที่ยว มื้อนี้ค่อนข้างลมแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ลม ครับ ดอกดอก บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง ไร่ภาสทอง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เลาะชมครับมาเลาะเลาะชม เก็บบรรยากาศ <laughs> ครับ ตัวลมหนาวครับพี่น้อง ลมหนาว ทุ่งดอกเสี้ยนฝรั่งครับอันนี้ ทุ่งดอกเสี้ยนฝรั่ง สวยเลยทีเดียว ครับพี่น้อง ทุ่ง ทุ่งดอกเสี้ยนฝรั่งครับดอกเสี้ยนฝรั่งครับ สวยเลยทีเดียวเป็นไฮไลท์ของเพิ่นครับ ว่ามันอยู่เมืองนอกนะครับ อยู่ไอ้มุกดาหารครับอยู่มุกดาหาร ไร่ภาคทอง อ่าตั้งอยู่มุกดาหาร เส้นไอ้ อ่ามุกดาหารไอ้นิคมคำสร้อยครับนิคมคำสร้อย ถัดมาจากมุกดาหารก็ไปยูเทิร์นไอ้เส้นไอ้ดงมันครับเส้นดงมันถัดกลับมา บ่ไกลครับบ่ไกลครับ ไร่ภาคทอง มีดอกไม้ดอกตอกมีจุดชมวิวหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องครับ หลายสิ่งหลายอย่าง หอไอฟอไอเฟลเหมาะสำหรับ พาลูกพาเต้ามาเล่นมาเที่ยวครับ อากาศสวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง สวยเลยทีเดียว เป็นไอ้ หม้องท่องเที่ยวเป็นหม้องอ่า จุดชมวิวของมุกดาหารอีกหม้องหนึ่งครับที่สวยงามครับพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียว เบิ่งรอบๆ <laughs> มีรถอ่านี่ให้เช่าขี่ครับมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์สามล้อครับ มีให้ ให้เช่าให้ขี่ เลาะตามสวนนี่ครับพี่น้องครับ หอไอเฟลครับ หอไอเฟล ครับ ไอเฟลครับ สวยเลยทีเดียวครับ เบิ่งสุดแสงหูแสงตาครับพี่น้อง อากาศดีเลยทีเดียวครับ เหมาะสำหรับพาลูกพาหลานพา อ่าพี่พาน้องมาเที่ยวครับ ไร่ภาคทอง พาไปขึ้นเบิ่งเทิงๆครับพี่น้อง เพิ่นมีให้หม้อง บันไดขึ้นพร้อม มีบันไดขึ้นพร้อมครับ ไปจุดเอ่อ ชมหอคอย ครับ ครับบรรยากาศ ข้างบนครับ ข้างบนขึ้นมาเทิงหอคอยครับพี่น้อง สวย ดอกไม้นานาพันธุ์ มุมที่สวยงามครับ สวยงามที่สุด เป็นดอกไม้หลากสีครับพี่น้อง อันนั้นสัญลักษณ์สิงโตพ่นน้ำนี่ เพิ่งสร้างปีนี้นะครับนะสร้างปีนี้ผมมาปีกายนี่บ่พ้อครับ ยังบ่พ้อ ครับ นักท่องเที่ยว ลูกบักหลานได้มา อ่ารอเล่นรอเที่ยวครับ อากาศ มันเป็นวันหยุดแนวมื้อนี้ ก็มาเป็นครอบเป็นครัวครับพี่น้องครับ เป็นครอบเป็นครัว ครับ เบิ่งไกลๆนี่สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง สวยเลย บรรยากาศดีทีเดียวครับพี่น้อง เหมาะสำหรับ พาลูกพาเต้าพาพ่อพาแม่มาเล่นมาเที่ยวครับ อากาศสวยเลยทีเดียว นี่แหละครับมุมสูงของ อ่าไร่ภาคทองครับ เป็นจุดเป็นสุมเป็นสุมครับ สวยเลยทีเดียวพี่น้อง ในการรอเล่นรอเที่ยวสวยทีเดียว หม้องถ่ายรูปถ่ายรอย มาเป็นหมู่มาเป็นคู่มาเป็นคณะครับ ถ่ายแบบถ่ายพรีเวดดิ้งอิหยัง สวยเลยทีเดียว คนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์เลาะ พาพี่น้องย่างเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ ตามธรรมชาติครับ ตามธรรมชาติ สวยครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นมาเที่ยว มาเลาะครับ มาเลาะเปลี่ยนบรรยากาศ บรรยากาศ อ่าก่อนเลย เสียงฮอดปีใหม่ครับ ปีใหม่ พาลูกพาเต้าพา ครอบครัวมาเลาะเล่นเลาะเที่ยวครับพี่น้อง ไร่ภาคทอง แต่งสวนได้สวยดีครับพี่น้อง สวยดีแต่ละหม้องแต่ละบ่อน ต้นไม้ ต้นไม้โชว์เพิ่นครับพี่น้องต้นไม้โชว์เพิ่น ต้นจริงก็มีต้นเทียมก็มีครับ จริงก็มีต้นเทียมก็มี ครับ บรรยากาศภายในสวนครับ บรรยากาศภายในสวน เหมาะสำหรับ อ่ามานั่งเล่นนั่งเที่ยวครับพี่น้อง นั่งเล่นนั่งเที่ยวพาลูกพาหลาน มาเล่นครับวันว่างๆก็มาเลาะเล่นเลาะเที่ยวครับพี่น้อง อากาศดีเลยทีเดียว ครับ ชมวิวทิวทัศน์ของ สวนครับพี่น้อง ไร่ภาคทอง ดอกไม้นานาพันธุ์ครับพี่น้อง ไม้นานาพันธุ์ ว่าสิลักส้มจักหน่อยก็คือสิบ่ได้ลักหรอกครับพี่น้อง มีป้ายเพิ่นบอก ห้ามลักส้มกลับบ้านเพิ่นว่า <laughs> มีไผกล้าลักหรอกครับนี่ครับ <laughs> ส้มอันนั้นครับส้มเทียมครับพี่น้อง เทียมส้มพลาสติกครับพี่น้อง ครับแต่ก็สวยดีครับคือของจริงเลยครับพี่น้อง ว่ามันอันเดียวว่ามันของจริงไปเนี่ยส้มเพิ่นก็ได้ นี่เป็นหมากส้มนะครับ หมากส้มนะครับ สวนส้มก็มีครับพี่น้องสวนส้ม กำลังสุกเหลืองเลยทีเดียว เป็นสวนส้ม ปีกายนี่เป็นสวนแอปเปิลปีนี้เป็นสวนส้มครับพี่น้อง หาขโมยของเพิ่นเด้อเพิ่นว่า <laughs> สวนส้มครับนี่ครับ นี่ได้ลูกขนาดเดียวกันเบิดเลยเนี่ย <laughs> สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง สวนส้ม ใส่ตะกร้าไว้ก็มีครับ ใส่ตะกร้าตะกร้าไว้ อันนี้บรรยากาศสวนส้มครับ ครับพี่น้องเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ความสวยความงาม ความสวยความงามของ สวนไร่ภาคทองครับ เดี๋ยวยังไปมองดอกทานตะวันครับพี่น้องดอกทานตะวัน ครับใกล้สิฮอดละ ทองตะวัน อันนี้เป็น ทุ่ง ทานตะวันครับตอนนี้ทานตะวันนะครับ ดอกสวยเลยทีเดียวครับ นานาพันธุ์เลยนะครับ ดอก ทานตะวัน กำลังออกงามงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง ผมนี่อยู่ท่ามกลางกลางดอกทานตะวัน ครับ อากาศดีเลยทีเดียว ข้างก็จะเป็นต้น ข้าวต้น ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินจุดเอ่อ จุด ถ่ายรูปของ อ่าดอกทานตะวันครับ ตรงนี้ สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง เป็นจุดเอ่อ ถ่ายรูปครับเป็นจุดถ่ายรูป ท่ามกลางดอกทานตะวันที่ สวยสุดงดงามอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ดอกกำลังขึ้นครับพี่น้องดอกกำลังขึ้น ครับ ดอกกำลังสวยเลยทีเดียว กำลังบานครับกำลังบาน ครับ กำลังบาน บริเวณสวน มีเถียงนาหน่อยค่อยนั่ง ให้นักท่องเที่ยวได้พักได้ชมนำครับนะครับ นอน อ่า เซาเมื่อยจั่งใดครับครับ ตัวหนังสือ อ่าทางพี่น้องทางสปป.ลาว ครับ หลายหม้องหลายเจหลายบ่อน นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในสวนครับ เหมาะสำหรับมาเล่นมาเที่ยว มาเลาะชมวิวครับพี่น้องชมวิว ผมเองก็อยู่กลาง อ่าหม้องดอกทานตะวันครับพี่น้อง เขาบรรยากาศเลยพอดี ดอกทานตะวันก็งามอยู่ดอกแต่คนไทยขี้ร้ายนะครับพี่น้อง ครับ <laughs> นำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง เสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง บรรยากาศดอกทานตะวันครับพี่น้องดอกทานตะวัน เดี๋ยวสิพาย่างไปพุ่นอีกทีนึงครับ เป็นใน หม้อง ไอ้สูงๆเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้อง ไว้รับชมต่อ อี พี หน้าเด้อครับเด้อพี่น้อง อี พี นี้พอส่ำนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวสิมีภาพอิหยังสวยๆงามๆมาฝากมาต้อนพี่น้อง อี พี หน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ